สวัสดีครับ ผมโอ๊ต PIXIU Watch หากท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลนาฬิกาเพิ่มเติม หรือว่าต้องการซื้อหรือขายนาฬิกาให้กับเรา สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook Instagram Website หรือว่า Line Official จากลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ Rolex GMT Master ทู ในรหัส หนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ ครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นซีรีส์ V ครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของตัวรุ่นนี้คือเขาจะมีชื่อเล่นว่าเข็มเขียวครับ ซึ่งจะบอกถึงเข็ม จี เอ็ม ที ที่เป็นสีเขียวครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นตัวที่เริ่มทำเป็นขอบเซรามิกแล้วครับ ซึ่งตัวขอบเซรามิกของตัว Rolex GMT Master ทู นะครับ จริงๆแล้วมันเริ่มต้นครั้งแรกในปี สองพันห้า ครับ ซึ่งเป็นตัวที่ทำขึ้นมาเพื่อครบรอบ ห้าสิบ ปีของตัว Rolex GMT Master ตั้งแต่ Master วัน ในปี หนึ่งเก้าห้าห้า จนถึงปี สองพันห้า ครับผม ในตัวนั้นเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นตัวครบรอบ ห้าสิบ ปี ซึ่งจะมีเอกลักษณ์คือเป็นตัวเรือน pink gold เป็นตัว rose เอ่อ yellow gold ทั้งตัวครับ แล้วก็หน้าปัดเป็นสีเขียวครับ ในปี สองพันหก เนี่ยเขาก็ทำออกมาอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นตัว steel แล้วก็เป็น yellow gold ครับ คือเป็น two-tone ครับผม แล้วก็ปี สองพันเจ็ด ก็เป็นรุ่นนี้ครับ ซึ่งเป็นตัว steel ล้วน ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เป็น GMT Master ทู ขอบเซรามิก steel ล้วนครับผม ตัวนี้มีความกว้างอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตรครับ แล้วก็ความยาวจากขาถึงขาอยู่ที่ สี่สิบแปด มิลลิเมตรครับ ความหนาของตัวเรือนอยู่ที่ สิบสอง มิลลิเมตร ซึ่ง sizing เนี้ยคือถ้าเกิดใครได้ลองขึ้นข้อ Rolex GMT อยู่แล้วเนี่ยจะทราบว่าเป็น sizing ที่ Rolex ทำออกมาค่อนข้างสวยอยู่แล้วครับ ใครใส่ก็ประทับใจ เพราะว่าข้อใหญ่ก็ก็รู้สึกกำลังดีครับ แล้วข้อข้อเล็กเนี่ยด้วยการที่เขาออกแบบสายมาให้หักตรงกับข้อมือลงไปได้เลยเนี่ยทำให้คนที่ข้อมือเล็กเนี่ยก็สามารถใส่ได้ครับ อย่างข้อมือน้อยกว่า หก นิ้วก็ใส่สวยครับผม ซึ่งกลายเป็นว่า Rolex ในปัจจุบันเนี่ยในลายสปอร์ตเนี่ยก็จะกลายเป็น Rolex ที่มีความเป็นยูนิเซ็กด้วยครับ ฟังก์ชันของตัว Rolex GMT Master ทู เนี่ยก็จะมีออกมา สอง ส่วนครับ ซึ่งส่วนแรกเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวการบอกเวลาแบบปกติครับ คือเข็มวินาที เข็มนาที แล้วก็เข็มชั่วโมงเนี่ยจะมีออกมา สอง เข็มครับ ซึ่งเข็มแรกของเขาก็คือเข็มเขียวครับ ซึ่งเป็นชื่อเล่นของเขาเนี่ยจะมีหน้าที่ในการออกอ่านค่าของขอบที่บอกวงชั่วโมงของทั้งวันในวงเดียวครับ ซึ่งก็คือบอกเวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน หนึ่ง วันครับ อย่างเข็มเขียวตัวนี้ก็คือบอกเวลาอยู่ที่ แปดโมงสามนาทีครับ ส่วนอีกเข็มหนึ่งเนี่ยจะมีหน้าจะมีสองหน้าที่ครับ ตัวเข็ม Mercedes เนี่ยเขาจะมีสองหน้าที่ คือหน้าที่แรกของเขาเนี่ยครับก็คือเป็นการบอกในการเปลี่ยนวันที่ครับ ซึ่งเข็มนั้นจะมีลักษณะที่ว่า หนึ่ง วงเท่ากับ สิบสอง ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นการที่เราขยับเข็มไปสองรอบเนี่ยจะก็เท่ากับเปลี่ยนวันที่ หนึ่ง วันครับ แล้วก็อีกหน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือการตั้งเข็มแยกครับ ระหว่างที่เราตั้งเข็ม Mercedes นะครับ ตัวเข็มเขียวจะไม่ขยับครับ เพราะฉะนั้นทำให้เราสามารถอ่านค่าของเวลาประเทศเนี่ยได้สองประเทศครับ ซึ่งก็คือเวลาแรกแปด แปดโมงครับ แล้วก็อีกวงหนึ่งเนี่ย สมมติเราจะตั้งที่ เก้าโมงเช้านะครับ เราก็ ตั้งแยกได้คือเป็น แปดโมง หนึ่งเข็ม แล้วก็อันค่ายอันหนึ่งคือเป็น เก้าโมงอีก หนึ่ง เข็มครับ ซึ่งขอบตัวนี้จะไม่ขอบจะจะไม่เหมือนกับขอบของตัว Submariner หรือว่าขอบของตัว Sea Dweller ครับ ซึ่งขอบของ Sea Dweller กับ Submariner จะหมุนได้เพียงทิศทางเดียวครับ แต่ว่าตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อหมุนได้ สอง ทิศทางครับผม ตัวเครื่องของรุ่นนี้จะใช้เป็นเครื่อง Cal สามหนึ่งแปดหก ครับ ซึ่งเป็น cal ที่มี beat สองหมื่นแปดพันแปดร้อย beat ครับ แล้วก็ Power Reserve เก็บพลังงานได้ถึง ห้าสิบ ชั่วโมงด้วยกันครับ เคสของตัวเรือนนะครับจะเป็นเคสที่ตามเอกลักษณ์ของ Rolex เลยคือด้านข้างเนี่ยจะเป็นการตัดตรง แล้วก็ไม่มีการใช้สันใช้อะไรขึ้นมาช่วยเบรกกับตัวที่เป็นตัวของ lug ครับ ตัวนี้จะด้านข้างจะเป็นขัดเงาทั้งสองฝั่งครับ ตัวเม็ดมะยมจะมีตา Rolex แล้วก็ส่วนด้านตรงเนี่ยจะเป็นขัดด้านยกเว้นข้อกลางที่เชื่อมกับสายเนี่ยจะเป็นขัดเงาทั้งสายครับ ตัวสายตัวนี้จะเป็นสาย Oyster ครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสายสายตันแล้วไม่เหมือนกับตัวรุ่นเก่าที่ทำเป็นสายโปร่งครับ ซึ่งตัวสายตันเนี่ยเขาก็ใช้มาตั้งแต่รุ่นแรกของของ GMT Master ทู เลยครับ ก็คือเป็น เอ่อของตัวซับของตัวเอ่อ GMT ห้าสิบ ปีครับ ก็ใช้เป็นข้อตันแล้ว ตัว buckle ของตัวนี้ก็จะเป็น buckle ทรายครับ ซึ่งเป็นซึ่งบอกเราได้ว่าตัวนี้เป็นเป็นนาฬิกาก่อนปี สองพันสิบห้า กลางปีครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็น สองพันห้า ปลายปีเนี่ยก็จะเริ่มเป็น buckle เงาแล้ว ส่วน extension link ของตัวเนี้ย ตัวลิงก์เนี่ยจะยังไม่เป็น easy link ครับ คือเราจะต้องใช้อุปกรณ์ในการเปลี่ยน ระยะของการเลื่อนสายตรงที่ buckle ครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีระบบที่เป็น extension แบบครึ่งข้อครับ ซึ่ง ซึ่งก็จะช่วยให้เราสามารถใส่ ขยับข้อเนี่ยได้ง่ายขึ้นครับ อย่างเช่นสมมุติว่าเราใส่ข้อเข้าไปหนึ่งข้อแล้วรู้สึก ใหญ่เกิน หรือว่าเราดึงข้อออกมาหนึ่งข้อแล้วก็ยังรู้สึกว่าเล็กเกินนะครับ ตัวครึ่งข้อตัวนี้จะช่วยให้เราสามารถปรับสายได้อย่างง่าย แล้วก็ใส่ได้สะดวกมากขึ้นครับผม ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างฉลาดมากๆของ Rolex ครับ ซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วเปิดตัวขึ้นมาในปี สองพันเจ็ด ก็จริงเนี่ย ซึ่งปี สองพันเจ็ด เนี่ยเขาจะเป็นซีรีส์ M ครับซะส่วนใหญ่ แต่ว่าตัวนี้จริงๆแล้วมันมี Hidden Series อยู่นิดนึงครับ ในช่วงปี สองพัน ในช่วงในช่วงซีรีส์ Z ซึ่งเป็นควรจะเป็นปี สองพันหก แต่ว่าตัวนี้จะมีซีรีส์ Z อยู่เพียงไม่กี่ตัวครับ ซึ่ง ซีรีส์ Z อาจจะผลิตออกมาจำนวนน้อยมากก่อนที่จะขึ้นเป็นซีรีส์ M ของปี สองพันเจ็ด ครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าเก็บมากอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งสำหรับพี่ๆที่กำลังหา Rolex ใส่อยู่เนี่ยก็อย่าลืมดูตัวนี้ครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็น iconic ของ Rolex เลยที่ผลิตขึ้นมาตั้งแต่สมัยทำให้สายการบิน Pan Am ของตัวของสายการบินสหรัฐอเมริกาครับ แล้วก็เป็น iconic จนยุคปัจจุบันครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาที่ บอกเวลาได้สองประเทศ แล้วก็เป็นนาฬิกาของการบินอีกอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับผม สำหรับพี่ที่ต้องการสอบถามข้อมูลนาฬิกาเพิ่มเติมหรือว่าต้องการซื้อหรือขายนาฬิกาให้กับเรา สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook Instagram เว็บไซต์หรือว่า Line Official จากลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ